Ung-ing Channel
안녕 สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Ung-ing Channel นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็พบกันแบบเห็นหน้ากันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะ special นิดนึง เนื่องจากว่าเราไม่ได้มาแบบมาโชว์อะไรเนาะ และเราก็ไม่ได้มา reaction ด้วย วันนี้นะคะจะมาทำการเล่าเรื่องนะคะว่าเรานะคะได้มาเป็น EXO-L หรือว่าเป็นแอลลี่ตั้งแต่ตอนไหน ยังไง ใครพาเขาทำหรือเปล่า แล้วก็แบบ เออ มาบอกให้ทุกคนได้รู้นะว่าเราทำการติ่งมาแล้วกี่ปีอะไรประมาณนี้ก็ประสบการณ์ติ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยเนาะว่าความเป็นมาอย่างไง เนื่องจากที่อุ๋งอิงได้มาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ แปด เดือนสี่ว่า แปด เมษายนนะคะ ก็ปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สองห้าหกห้า นั่นเอง ซึ่งตรงกับวันครบรอบ สิบ ปีเดบิวต์ EXO นั่นเอง ซึ่งมันก็ระยะเวลานานมากๆ สิบ ปี พวกนั้นก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็ทำการรักแล้วก็ใส่ใจกับแฟนคลับหรือว่าแอลลี่มาโดยตลอด ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าแบบว่าเอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเล่าได้ เนื่องจากว่าความจำหญิงก็แบบดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราได้เป็นแอลลี่ยังไงตอนไหนไปดูกันเลย เรานะคะต้องขอเกริ่นก่อนเลยเนาะว่าอุ๋งอิงนะคะได้ทำการเป็นติ่งเกาหลีหรือว่าติ่งเคป๊อปนะคะ เป็นระยะเวลาจะสี่ปีแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่แบบว่าป ห้า เลย ซึ่งต้นกำเนิดของอุ๋งอิงเนี่ยไม่ได้ติ่งวง EXO มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ วงแรกที่อุ๋งอิงติ่งก็คือ Blackpink นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเมนจีซูนะคะ เพราะพี่ซูนั้นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆ แล้วก็เลยชอบเพราะว่านางดูแบบ so cool มากเนาะ แล้วถามว่าอุ๋งอิงนะคะ ได้ทำการเป็นแอลลี่ตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็กี่ปีแล้ว ก็เป็นตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะของสองปีที่แล้วนะคะ ก็เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานเท่าไหร่เนาะที่อุ๋งอิงนะคะ ได้เป็นแอลลี่ครบรอบสองปีนั่นเอง เราก็เลยได้ทำคลิปนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็สามารถไปดูได้เนาะ เพราะว่าอุ๋งอิงได้เปิดกุของสะสมติ่งเกาหลีทั้งหมดให้ดูเลยนะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะพอรู้นะว่าเราก็สะสมอะไรมาเยอะพอสมควรเนาะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าถึงแม้แบบว่าอุ๋งอิงจะติ่งมาได้เวลาจะสี่ปีแล้ว มันอาจจะไม่ได้เยอะหรือว่าน้อยเกินไป อุ๋งอิงไม่เคยไปคอนเสิร์ตเลยนะคะ ไม่ว่าจะวงอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น EXO Blackpink หรือว่าวงไหนก็ตาม อุ๋งอิงไม่เคยไปคอนเสิร์ตไหนเลยนะคะ เนื่องจากว่าที่บ้านไม่ค่อยจะสนับสนุนหรือว่าคิดว่ามันมันก็ไม่ได้ไร้สาระสำหรับพวกเขามากหรอก เขาก็เข้าใจเนาะว่าเราก็มีแบบไอดอลหรือว่าศิลปินที่ชอบเป็นปกติเหมือนวัยรุ่นเนาะ แต่ว่าการที่เราจะเดินทางไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย มันก็เหมือนแบบข้ามจังหวัด และเราก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น และเราก็ไม่ได้มีตังค์อะไรขนาดนั้น แล้วก็เลยคิดว่าเรา support อยู่ตรงนี้ คอยติดตามผลงานของเขา คอยดูไลฟ์ คอยดู YouTube อะไรอย่างนี้น่าจะดีที่สุด เพราะมันก็เป็นการ support อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็คอย support ตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ในแอป หรือว่าใน ไอ จี หรือว่าจะเป็นในทวิตหรือว่า YouTube นั่นเอง ซึ่งมันก็มีการติดตามหลายช่องทางมากเลยนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นวันที่เจ็ดมันยังไม่ใช่วันที่แปดแต่ด้วยเวลาของเกาหลีนะคะ จะเร็วกว่าไทยสองชั่วโมง เมื่อวานนะคะ เวลาสี่ทุ่มของไทยก็จะตรงกับเอ่อเที่ยงคืนของเกาหลี แล้วเราก็ไม่ได้คาดคิดเนาะด้วยความที่ว่าเราก็แบบเล่นแล้วก็ไม่ค่อยจะจำได้เนาะว่ามันคือวันพิเศษอะไร จนเราได้เล่น ไอ จี ใช่ไหม แล้วมันก็เด้งว่าแบบว่า EXO Live ซึ่งมันก็เป็นแบบว่ามีสามคนเลยที่ไลฟ์อยู่สำหรับใครที่ติ่งเกาหลีหรือว่าแบบว่าเป็นแอลลี่นะคะ ก็จะพอทราบแล้วก็ทันไลฟ์นั้นนะ เนื่องจากว่าพวกนางได้มาทำการไลฟ์นะคะ ก็จะมีโอเซฮุนเนาะซึ่งมาไลฟ์ใน ไอ จี ส่วนตัวของนางนะคะ ไลฟ์แบบคนเดียวนะ ซึ่งมาเร็วแล้วก็ไปเร็วมาก เราก็ทันนะแล้วแบบคือด้วยความที่ว่าเราอะไม่แทบจะไม่เคยทันโอเซฮุนเลยเว้ยหรือว่าเซฮุน EXO อะคือแบบว่าโอ้โหตายแล้วฉันทันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่านางมาเร็วไปเร็วจริงนะแล้วก็คือแบบแทบจะไม่ทันเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นไค EXO ซึ่งไคเนี่ยเราอะทันมาแบบหลายรอบแล้ว แล้วก็เลยแบบโอเคยังแบบไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็แบบเฮ้ยเราก็ยังทันนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไคไม่ได้มาไลฟ์คนเดียว คือมาไลฟ์คนเดียวด้วย แล้วก็พาคิมจุนมยอนหรือว่าซูโฮของเรานะคะสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานของอุ๋งอิงด้วย แล้วก็ของเอ่อซูโฮด้วยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เป็นคลิป reaction เพลงใหม่ล่าสุดของนางนะคะ ก็เป็นเพลง Grey Suit หรือว่าเป็นมินิอัลบั้มใหม่ของนางนั่นเอง ซึ่งเป็นมินิอัลบั้มที่สองแล้วนะคะของซูโฮนั่นเองนะ ยังไม่มี full อัลบั้มหรือว่ามันจะมีไหมอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ คนที่สามที่ เอ้ยไม่ใช่สิ คนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นซื่อหมิน ซึ่งเนี้ยเหนือความคาดหมายไว้มาก เนื่องจากว่าซื่อหมินนะ ก็ออกมาจากกลุ่มได้แบบนานแล้วพอสมควร แล้วเราก็แบบ เฮ้ย ใครเข้ามาดูไลฟ์คนที่สาม เพราะว่าตอนแรกมันไม่ได้เปิดหน้า มันเหมือนแบบเปิดข้างหลังหรือว่าอะไรสักอย่างแล้วแบบตกใจว่า เฮ้ย ใครเข้ามา แล้วผลก็ปรากฏว่าเป็นมินซอกฮยอง หรือว่าที่เรียกกันว่ามินซอกฮยอง เพราะว่าเออซื่อหมินเนี่ยชื่อจริงนะคะ ชื่อว่าคิมมินซอกใช่ไหมใช่แหละ อ่า ใช่ เขาก็เลยเรียกฮยอง เพราะว่านางเป็นพี่ใหญ่ของวงก็คือคนที่มีอายุเยอะที่สุดในวง หรือว่าเกิดก่อนใครเขาเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบด้วยความที่ว่าเราไม่เคยดูไลฟ์ซื่อหมินเลย คือแทบจะเรียกว่านานๆทีอะแล้วมาแบบฮามาก เพราะว่านางแบบมาแก้มอยู่ด้วย คือน่ารักมาก คือแบบว่าถ้าใครทันอะก็จะแบบ เออคุณจะแบบขำแล้วก็สนุกเฮฮากับไลฟ์นี้มาก คือบอกเลยนะว่าด้วยความที่ว่าพวกนางเป็นคนเกาหลีกันไงนางก็ได้แบบพูดเกาหลีกันทั้งไลฟ์เลย แล้วมันจะไม่มีซับไม่มีแปลทั้งสิ้น เพราะมันเป็นไลฟ์ใน ไอ จี มันไม่ได้แบบไลฟ์ใน YouTube มันก็ยังพอมีใช่ไหม แต่เนี้ยไม่มีเลย แล้วก็ฟังรู้เรื่องสิ เออ แล้วก็แบบ เออ ฟังได้แบบคำสองคำอะไรอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าด้วยความที่ว่าเราก็เสพมาจากติ่งแล้วก็ซีรีส์เกาหลีอะไรต่างๆด้วย มันก็เลยยังพอได้สักเล็กสักน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พวกนางก็น่ารักมากๆเลยสำหรับใครที่มาแบบมาชมคลิปของอุ๋งอิงในคลิปนี้นะ แล้วแบบว่าเป็นติ่งเกาหลีหรือว่าเพิ่งจะติ่งนะ แล้วไม่ทราบนะคะว่าที่พูดมาในแต่ละคนนะใช้ ไอ จี อะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นให้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบเออเล่น Instagram หรือว่า ไอ จี แล้วยังไม่รู้นะว่าพวกนางใช้ ไอ จี แล้วก็ไปติดตามพวกนางกันได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีสถิติอะไรอย่างนี้ด้วยนะว่าพวกนางได้ผู้ติดตามเยอะขึ้นหรือว่าสถิติเท่าไหร่กันบ้างเนาะก็ฝากติดตามผลงาน EXO กันด้วยนะคะ ซึ่งเราขอพูดกันเรื่องของซูโฮกันบ้างดีกว่า เนื่องจากว่านางก็เพิ่งจะเปิดมินิอัลบั้มใหม่ หลังจากที่นางเปิดตรงนี้ไปใช่ไหมที่เรา react คลิปไปเป็น เอ็ม วี Grey Suit หลังจากนั้นนะคะก็มี teaser เป็นเพลง Hurdle นะคะ เป็นหนึ่งในเพลงของมินิอัลบั้ม Grey Suit ซึ่งเพลงเนี้ยเราก็ตกใจนะว่าเฮ้ยมันจะมี เอ็ม วี แข่งกับ Grey Suit ทำไมทั้งที่มันก็เป็นแบบไม่ใช่เพลง title อะเพราะเพลง title มันเป็นเพลง Grey Suit แล้ว เอส เอ็ม จะให้มี เอ็ม วี ทำไมอะไรเงี้ยก็แบบนิดนึงแต่ว่าชอบตรงที่ว่าคอนเซปต์แบบมันแตกต่างจากตัวตนของซูโฮเพราะว่าซูโฮก็จะเป็นคนที่แบบนิ่มนวลหวานๆใช่ไหมแต่ว่า Hurdle เนี่ยใน เอ็ม วี ใครไปติดตามกันได้ ก็จะแบบว่าดูแบบ crazy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแตกต่างจากลุคของนางก็อันนี้ก็คือแปลกดีก็แบบว่าเออมีความแปลกใหม่อยู่บ้างนะก็สนุกดี เอ็ม วี สีสวยเลยก็ไปติดตาม เอ็ม วี นี้ได้เนาะแล้วในวันนี้นะคะ อีชิงวารี EXO ที่เราเคยแบบว่าพูดลอยๆไปบ้างนะ ก็ได้ทำการโพสต์ใน ไอ จี นะคะ ก็เหมือนแบบอวยพรแล้วก็ขอบคุณอะไรต่างๆของนางให้กับแอลลี่หรือว่า EXO-L ซึ่งแบบว่ามันเป็นทั้งเกาหลีก็ภาษาอังกฤษอะคือแบบด้วยความที่นางนางเป็นคนจีนอะนางทำได้ขนาดนี้คือแบบเพื่อแฟนคลับเลยปะก็คือแบบนางเก่งจริงเพราะว่ามีความสามารถดีมากเรื่องภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็คือแบบว่ารักจริงอะคือนางโพสในไอจีเลยว่าแบบหุยนางเขียนด้วยลายมือตัวเองอะแล้วมันก็ไม่ได้เขียนน้อยๆอะคือมันก็เขียนยาวอะไรอย่างนี้ด้วยคือแบบสื่อถึงความรักที่ชิงมีให้ต่อแอลลี่มากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะซูโฮก็ได้ทำการไลฟ์ในเอ่อเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นเป็นของ K-pop นะ ซึ่งไลฟ์นี้นะคะไม่ได้มีแค่ซูโฮมา ก็มี เอ็น ซี ที Dream มาด้วยนะคะ ก็เป็นวงรุ่นน้องนะคะ ในค่าย เอส เอ็ม Entertainment เหมือนกันเนาะเราก็พูดน้ำมาเยอะแล้วเนาะ แล้วก็มาพูดเนื้อกันเลยดีกว่า ถามว่าอุ๋งอิงนะคะ ได้ทำการเป็นแอลลี่ได้ไง ใครพาเข้าด้อมหรือเปล่าบอกเลยนะไม่มีใครพาเข้าด้อมทั้งนั้น ไม่มีใครมาป้ายยาอิงเลยนะ คือตัวเองเป็นคนเข้าด้อมเอง ถามว่าเข้าด้อมได้ยังไง ต้องพูดก่อนว่า คือด้วยความที่ว่าเราติ่งมาจะสองปีใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้เรากำลังขึ้นมสาม อุ๋งอิงก็ได้ทำการเป็น EXO-L ประมาณตอนที่ป หก จะขึ้นม หนึ่ง ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ประมาณนี้เลย แล้ว อุ๋งอิงเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายในช่วงนั้น แล้วการออกกำลังกายของอุ๋งอิงก็คือการเต้น cover dance หรือว่าการเต้น K-pop อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแล้วก็อยากจะทำเพลงใหม่ๆ แล้วก็อยากจะแกะท่าเพลงใหม่ๆ เท่ๆ อะไรอย่างนี้ด้วยด้วยความที่ว่า แกะ girl group เกี่ยวกับแบ็คพิงมาเยอะแล้ว แล้วก็เลยอยากแกะแบบบอยแบนด์เท่ๆบ้าง เนื่องจากว่าเราก็ยังแบบ จริงๆอะ ต้องพูดก่อนว่า อุ๋งอิงนะ ไม่ได้สนใจบอยแบนด์เลย สำหรับอิงคิดว่าเฮ้ยสำหรับใครที่ติ่งบอยแบนด์อะมันติ่งได้ไง แล้วมันแบบ feel แบบเฮ้ยพวกเธอกรี๊ดกร๊าดจนใหญ่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบด้วยความที่ว่าไม่เคยมองบอยแบนด์เลย จนมาเจอเพลง The Eve ของเขาเรียกว่าอะไร เป็นการเต้นเพลง The Eve เฉยๆเต้นแบบเต้นอะไม่ได้เป็นคอนเสิร์ต ไม่ได้เป็น เอ็ม วี อะไรทั้งสิ้น เป็นแค่เต้นกับเพลง เป็นท่าเต้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ ออกกำลังกายไปอะไรไป จน เราแกะท่าได้ เรารู้สึกว่า เฮ้ย วงอะไรอะ ด้วยความที่เป็นบอยแบนด์แบบ เฮ้ย ยังไงดี เราจะสนใจดีไหม คือสุดท้ายแล้ว โดนดูด <laughs> โดนดูด คือแบบว่า เฮ้ย วงอะไรทำไมมันเท่ขนาดนี้ทำไมมันดีไปทุกอย่าง คือบอกก่อนเลยนะว่าการติ่ง EXO ไม่ใช่การติ่งที่มองจากหน้าตาของทั้ง เก้าคนเลย ด้วยความที่ว่าปัจจุบัน EXO เหลือเก้าคนนะคะ ก็คือไม่ได้มองหน้าตาพวกนางเลยว่าเป็นยังไง แต่เรารู้แค่ว่า เฮ้ย วงอะไรอะทำไมมันเท่มากขนาดนี้ มันเท่แบบมันเท่มาก ท่าเต้น เพลง ทำนองทุกอย่าง มันเท่มาก เท่แบบ เท่มาก เท่แบบ เฮ้ย วงอะไร แล้วก็จากนั้นก็ตามเลย ไปหาแบบ search Google เลยค่ะว่า EXO แล้วก็ไปหาสมาชิกด้วยความที่ว่าเราจะหาเมนตัวเอง การหาเมนตัวเองก็ส่วนใหญ่นะ ก็จะหาจากหน้าตาที่เราชอบหรือว่า type ที่เราชอบเป็นหลัก เราก็หาไปแบบดู รูปของแต่ละสมาชิก member ในวงให้ครบทุกคน แล้วเราก็หาคนที่แบบถูกใจเรามากที่สุด ซึ่งอิงได้ไปเจอเอ่อ หนุ่มคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว ใส่แว่นแล้วก็ผมดำคือแบบหุยตายเขยไทยปะเนี่ย <laughs> แล้วก็แบบเฮ้ย มันมีความเท่แล้วก็ความน่ารักอยู่ในตัวของนาง แล้วก็เลยเฮ้ยใครอะถูกใจเราคิดว่านี่แหละเมนเรา แล้วก็เลยแบบด้วยความที่ว่าตอนนั้นอะเรามีเพื่อนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะรู้แล้วก็ชอบ EXO พอสมควรเนาะแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบแอลลี่เต็มตัวขนาดนั้น แล้วก็ไปแบบเฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรเป็นยังไงอะไรอย่างงี้แบบชื่อแบคฮยอน อ่ะทุกคนก็จะคุ้นกับชื่อนี้นะคะ เนื่องจากว่าอุ๋ยได้ทำการ เหมือนแบบพูดความคลั่งรักไปค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นว่าชัดเจนเลยว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็น main หลักของอุ๋งอิงไปแล้วนะคะ เพราะว่าบอกตรงๆเลยว่าส่วนตัวของอุ๋งอิงนะ แบคฮยอนนะคะ ไม่ได้หล่อที่สุดใน บรรดาศิลปินเกาหลีหรือว่าในวง เนื่องจากว่าแบคฮยอนน่ะที่เราชอบเพราะว่าความน่ารักและความเท่ของรูปภายนอกนะ ถ้ามองจากภายนอกอย่างเดียวลักษณะภายนอก เราชอบเพราะว่ามันมีทั้งความน่ารักแล้วก็ความเท่ที่มีอยู่ในตัวของนาง และที่เราชอบมากก็คือ นางเป็นคนที่ตลกมากๆ คือแบบว่าเป็น ตัวเฮฮาตัวตลกในวงอะ่ะ ก็คือแบบว่านางสร้างรอยยิ้มให้กับ member แล้วก็ให้กับแอลลี่ เพราะฉะนั้น ไม่รักไม่ได้แล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาถ่ายรูป นางก็จะทำท่าเนี้ย ซึ่งทุกคนบางคนอะถ้าไม่ได้เป็นแอลลี่หรือว่าเป็นติ่งก็จะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร สัญลักษณ์นี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแอลลี่ก็จะพอรู้กันแบบรู้เลยนะคะ มันคือสัญลักษณ์ L แบบนี้ แต่ว่ามันเป็นแนวนอนนี้ใช่ไหมก็จะเหมือนแบบเก๊กหล่อของบ้านเรา แต่มันไม่ใช่ ความหมายโดยในของติ่งเกาหลี หรือว่าการเป็นแอลลี่ก็คือสัญลักษณ์ของแอลลี่ นางก็จะถ่ายรูปท่านั้นบ่อยมาก แล้วก็คือแบบมาสื่อถึงว่านางนึกถึงแอลลี่ตลอดเวลา ใช่ แต่ว่านางก็ไม่ได้แบบโอ้โหโพสท่านั้นตลอดทุกครั้งขนาดนั้นเนาะ มันก็แบบส่วนใหญ่นางก็จะทำแบบนั้น สื่อถึงว่านางไม่เคยลืมแอลลี่เลย มันก็เลยทำให้องค์อิงนะคะ ได้ทำการคลั่งรักแล้วก็รักนางมาถึงทุกวันนี้ แล้วคือเวลาที่จะสอบใช่ไหมอุ๋งอิงก็จะแบบมูนิดนึง แล้วก็จะใส่แบบเทพเจ้าแบคฮยอนใส่เข้าไป รักพวกนางมากไม่ได้รักแค่แบ็คคนเดียว คือรักทุกคนใน EXO ทั้งเก้าคนคือ แรงบันดาลใจ ความรัก ความสุขทุกอย่าง ของอุ๋งอิงไปแล้วนะคะ การเป็นแอลลี่เนี่ย ถึงแม้บางคนอาจจะคิดว่าการเป็นติ่งเกาหลีมันไร้สาระแต่สำหรับอิงมันไม่ใช่ ทุกๆคนย่อมมีไอดอลศิลปิน ดาราที่ตัวเองชอบ บางคนอาจจะไม่มีก็ได้ แต่สำหรับอิงอิงคิดว่ามันร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะที่จะมี มันก็เลยเป็นแบบว่ามันไม่แปลกที่เราจะมีอะแล้วความคลั่งรักของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ถึงแม้อุ๋งอิงจะคลั่งรักมากขนาดนี้ แต่อุ๋งยังไม่เคยไปดูเขาเลย ยังไม่เคยเจอพวกนางตัวเป็นๆจริง ๆ เลยสักครั้ง แต่ถามว่าอยากไหมคืออยากมาก อยากแบบสุดๆ แต่ก็แบบเราก็ต้องเข้าใจเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยนางก็เดบิวต์มาสิบปีกันแล้ว พวกนางก็โตๆกันแล้ว เราก็แบบว่ายังเรียนอยู่อะเราก็ต้องตั้งใจเรียนอะไรอย่างนั้นไป แล้วก็เลยมีพวกนางเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนนะคะทำให้เรา สู้ในทุกๆวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่าเรื่องนะคะว่าอุ๋งอิงได้ทำการเป็น EXO-L มานานแค่ไหน ตอนไหนยังไงอะไรประมาณนี้เนาะก็ฉลองเนื่องในวันครบรอบ สิบ ปีเดบิวต์ EXO เนาะแล้วก็เลยอยากที่จะทำคลิปจริงๆ เพราะว่าถ้าทำวันอื่นอ่ะมันก็ไม่ดู special แล้วก็เลยต้องทำตอนนี้ เลยหรือวันนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าอุ๋งอิงไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยลงคลิปอาจจะแบบเย็นๆมืดๆด้วยอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะแต่ว่าเราก็อยากทำให้คุณดูจริง ๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของอิงด้วยนะ ก็ ฝากนิดนึงคืออิงบางทีเป็นคนที่ขี้ลืมนะ ก็แบบว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เออติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย